บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาตามแนวทางของพ่อจิต งวดวันที่ 17 มกราคม 2569 เนาะพี่น้อง คืองวดวันที่ 2 ของพ่อจิตก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 2 ของพ่อจิตไม่เข้า หลุดพี่น้อง 3 กับ 7 บ่มี บ่ใกล้จักโต บ่เข้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อจิตก็ให้มาสองงวดละ งวดแรกก็เข้าแต่เลขวิ่ง งวดแรกก็ได้ งวดที่สองก็หลุดพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่น เสียดายเนาะพี่น้อง เลขก็ติด 6 อยู่ นี่นะ เพิ่นก็เน้นติด 3 อยู่นี่ เลขมันออก 06 16 เนาะพี่น้อง เพิ่นเป็น 76 แล้วก็เป็นนั่น 36 ซะ เลขติด 6 หมดก็อยู่หลักหน่วยพร้อม เป็นแต่เสียดาย ผิดแต้ม อันนี้มันเป็น 76 อันนี้มันเป็น 36 บ่เข้าเนาะพี่น้อง หลุด หลุดหมด หลุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ ไปคนละทีบคนละอย่างเลย 3 กับ 7 บ่มีเลย ของเพิ่นสิมีเลขวินให้มานำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็จับเอาวินเอาน่ะ 6 1 2 7 9เลขวิ่นของเพิ่น คือจับ กันวิ่นกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ 6 กับ 1เน้น 6เด่น 6 รอง 1แต่ว่ามา 6 บน 6 ล่างนี่เนาะพี่น้องเนาะ 62 67เอางวดมาหนึ่งบัดงวดมาหนึ่งบัด76บัดนี้67 69 12 17 19 6 คู่เด้อพี่น้องเด้อ6 คู่บนล่าง6 คู่บนล่าง ถ้าพี่น้องมัก27 29ก็หรือว่า79ก็จัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เรียกกัน วิ่นของเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็สิเน้นติด6หมดแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นเน้นติด6หมดคือเก่าแล้วนี่ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเน้นที่6หลักหนึ่งนี่ก็สิเป็นตัวรองล่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา17 มกราคม 69พ่อจิตเลขวิ่งของเพื่อนนี่6 1 2 7 9เพื่อนให้วิ่ง6กับ1เพื่อนเน้น6 6 2 6 7 6 9นี่เป็นตัวเน้น หลักหนึ่งนี่เป็นตัวรอง1 2 1 7 1 9นี่เป็นตัวรองได้พี่น้องได้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ขอบคุณพ่อจิตหลายๆครับผมเอามั่นๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ สวัสดีครับผม